แต่ละคนนะครับก็มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะครับทั้งสิ่งแวดล้อมและก็การดำเนินชีวิตครับแต่ทำไมทั้งสองคนนี้ถึงมีพุงเหมือนกัน ไปชมกันเลยครับ
เราจะตามดูชีวิตของพี่แก๊งครับเจ้าของรอบเอวสามสิบสองนิ้ว และบีมครับเจ้าของรอบเอว สามสิบเก้าจุดห้า นิ้ว
โม นัม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กินข้าวมากสุดมื้อละกี่จาน
สามจาน
อาหารมื้อกลางวันของบีมวันนี้เป็นข้าวผัดครับ ดูเหมือนจะธรรมดา แต่บีมเขากินไม่ธรรมดาจริงๆ จานที่สองไม่พอต้องต่อด้วยจานที่สามอื้อหือ
ทำไมต้องกินเยอะขนาดเนี้ย
กินน้อยมันหิว
รู้สึกไงเวลากินน้อยๆ
ทรมานจิตใจ
นี่แสดงว่ากินเยอะแล้วมีความสุขนะ
อิ่มสบาย
พอกินอิ่มแล้วก็อารมณ์ดีครับ สิ้นสุดอาหารมื้อกลางวันที่ข้าวสามจานครับสำหรับบีม กับอีกคนครับพี่แก๊งที่ต่างสถานที่กัน มื้อกลางวันดูเหมือนว่าพี่แก๊งจะกินน้อยครับ ดังนั้นเราต้องตามดูช่วงหลังเลิกเรียนกันครับ
เอาขอมักกะโรนีครับ ครับอยู่ข้างโขลกโขลก
เนื่องจากมื้อกลางวันกินไปน้อยครับเพราะฉะนั้นหลังเลิกเรียนจึงทำให้หิวมาก
นี่มันมักกะโรนีใส่ซุปอะไรเนี่ย
แล้วมีกินที่บ้านอีกไหม
นี่ไม่ใช่มื้อเย็นนะครับนี่เป็นการกินก่อนอาหารมื้อเย็นต่างหาก อาจจะหิวสะสมมาตั้งแต่ช่วงกลางวันครับ
อ๋อน้าเจ๊กินก็ได้
นี่ไงครับยังไม่อิ่มครับเดินเลิงร่าไปที่ร้านไอศครีม
เอาช็อกโกแลตด้วยนะ อันนี้ช็อกโกแลต
ช่วงก่อนอาหารเย็นมื้อหลักก็กินไปก่อนและพอสมควรเลยครับพี่แก๊งของเรา กลับมาที่พี่บีมครับหลังเลิกเรียนต้องตามเขาไปครับว่าสำหรับบีมนั้นจะกลับไปกินข้าวเยอะหรือไม่ ช่วงเย็นคุณตามมารับกลับบ้านครับ อาจจะแวะทักทายเพื่อนๆก็ได้นะครับ
มาเลยเร็ว
อ่ะบีมแวะทำอะไรครับ
ซื้อขนมครับ ซื้อขนม
อ๋อแวะซื้อขนมซะแล้วครับนี่ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะครับเนี่ย
ตาครับเดี๋ยวคุยกันก่อน ตาแล้ว ปกติอยู่ซื้อขนมแบบนี้บ่อยป่ะครับ
ก็ซื้อเรื่อยนะ
ทำไมต้องกินขนมตอนเย็น
อร่อยหิว
แล้วทำไมเราไม่กินข้าวอ่ะ
ข้าวก็กิน
นะครับ
นะกลับไปเย็นก็กิน
เป็นคำยืนยันจากคุณตาครับว่ากลับบ้านกินข้าวแน่ๆแต่เวลาไหนนั้นเรายังไม่รู้ครับ
อ๋อไม่ได้นั่งซ้อนเข้าไป ทำไมอะครับ
หาของไม่อยู่เดี๋ยวรถล้ม
กลับมาถึงบ้านก็กินเลยครับขนมที่เพิ่งซื้อมาน่ะ
ปกตินี่กลับมาช่วงช่วงเย็นนี้ก็คือกินขนม กินข้าวอ่ะ เราไม่สามารถหักห้ามใจอะไรได้เลย
บีมเขาคงอยากกินมากๆครับ กลับเข้าเมืองกันต่อ อ้าว นั่นอะไรในมือของพี่แก๊งครับ
อันนี้กินรองท้องใช่ไหม
แม้จะแตกต่างทางด้านสิ่งแวดล้อมแต่ขณะนี้ทั้งสองคนมีพฤติกรรมที่เหมือนกันอย่างชัดเจนนั่นก็คือการกินขนมก่อนอาหารมื้อเย็นครับ และนี่แหละครับหนึ่งในที่มาของพุงแล้วครับ
รู้จักขบวนการไร้พุงไหมครับ
เคยออกครับ
และขบวนการไร้พุงคืออะไร
ขบวนการไร้พุงคือกระบวนการที่ทำให้เราไม่มีพุง กลุ่มเด็กอ้วนๆมารวมกันจะลดพุง
รู้จักสามอไหม
สามอ เพื่ออะไร ไม่รู้ครับ
ให้เดาว่าสามอคืออะไร
อยอย อาสาหมูอาสาหมู
อีกไม่นานพวกเขาจะรู้จักกับสามออมมากขึ้นครับ ประกาศข่าวด่วนขบวนการไร้พุงกำลังหาแนวร่วมขบวนการเพียงแค่ส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรแนะนำวิธีไร้พุงของเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวแล้วส่งมาที่รายการขบวนการไร้พุงตู้ปนสิบสองกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามสองหก วิธีไร้พุงของใครโดนใจทางขบวนการไร้พุงมีเป้เท่ๆและเสื้อลายเก๋ส่งถึงบ้านเลยจ้า
ขบวนการไร้พุง